ปัญหามลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะฝุ่นละอองจากไฟป่า และการเผาในที่โล่งของพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ ทวีความรุนแรงมากขึ้นในช่วงหน้าแล้ง ระหว่างเดือนธันวาคม ถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปี ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาวะของประชาชน ระบบนิเวศ สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ สังคม และการท่องเที่ยว ภาครัฐได้ดำเนินงานตามแผนเฉพาะกิจ เพื่อแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง ในการบริหารจัดการเชื้อเพลิง โดยใช้ระบบลงทะเบียนจัดการเชื้อเพลิง ซึ่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม รวมทั้งหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง พัฒนาระบบบริหารการเผาในที่โล่งหรือ Burn Check ภายใต้โครงการพัฒนาและบริหารจัดการเชื้อเพลิง เพื่อลดฝุ่นละอองจากการเผา และผลกระทบต่อสุขภาวะ ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส โดยกรมควบคุมมลพิษ เป็นหน่วยงานหลักในการควบคุมด้านนโยบาย และสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน หรือ GISTDA เป็นหน่วยงานปฏิบัติการขับเคลื่อนในด้านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศ เพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองและมลพิษทางอากาศ ทั้งนี้การพัฒนาระบบบริหารการเผาในที่โล่งหรือ Burn Check เป็นเครื่องมือสำหรับการลงทะเบียนขออนุญาต บริหารจัดการเชื้อเพลิง ผ่านระบบอัตโนมัติ และการพิจารณาของจังหวัด เพื่อลดผลกระทบจากปัญหาการเผาในที่โล่ง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสนับสนุนการมีส่วนร่วม ในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงอย่างเป็นระบบ และถูกต้องตามหลักวิชาการในทุกภาคส่วน และเป็นเครื่องมือสนับสนุน การดำเนินงานในการลดปัญหามลพิษทางอากาศ จากการเผาในที่โล่ง โดยสามารถลงทะเบียนได้ทั้งบนเว็บไซต์ และการติดตั้งแอปพลิเคชันบนมือถือ ทั้งในระบบ Android และ iOS
ทางกรมควบคุมมลพิษก็ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขปัญหา มลพิษทางอากาศ มานานแล้วล่ะ ทั้งในเรื่องของมลพิษในเมืองแล้วก็มลพิษในพื้นที่ ต่างจังหวัด ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการเผาในที่โล่ง แล้วก็อยู่ในกลไก การแก้ไขปัญหา ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองมาโดยตลอด ในการแก้ไขปัญหาในเรื่องการหยุดยั้งการเผาป่าเนี่ยมันจะต้อง เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดระเบียบการเผาในที่โล่งเข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนที่จะให้จัดทำแอปพลิเคชัน Burn Check ขึ้นมาแล้วก็เรามุ่งหวังว่าอยากจะให้เป็นแอปพลิเคชันที่ สามารถใช้ครอบคลุมเกี่ยวกับการเผาในที่โล่ง แล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยการเผาในที่โล่งในทุกๆกรณีเนี่ย จะต้องเข้ามาอยู่ในระบบนี้ทั้งหมดไม่ได้หมายความว่าเราจะยกเลิกการเผาทั้งหมดมันคงจะทำได้ยากถ้าเรามีแอปพลิเคชันตัวนี้มันก็จะทำให้การกระจายของ PM 2.5 เนี่ย มีความเข้มข้นที่ไม่เกินค่ามาตรฐาน
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับหรือสสสเนี่ยเป็นองค์กรมหาชนนะครับเราอยู่ภายใต้การกำกับของนายกรัฐมนตรี เป็นองค์กรสำคัญมากๆในการช่วยผลักดันกระตุ้นสนับสนุน นะครับกับหน่วยงานอื่นๆที่ทำงานเกี่ยวกับการสร้างเสริมสุขภาพคนไทย ในการสนับสนุนโครงการ Burn Check เนี่ยครับสสสสนับสนุนงบประมาณครับในการทำงานเรื่องการพัฒนาการบริหารจัดการเชื้อเพลิงเนี่ยครับการลดฝุ่น PM 2.5 รวมถึงฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นต่างๆจากการเผาเนี่ยก็เป็นบทบาทหลักที่สสสช่วยสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยทำงานร่วมกันผ่านกระบวนการสื่อสารที่เข้าใจแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกัน ในประเด็นต่อมาเนี่ยเรามองถึงเป้าหมายปลายทางคือการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมที่ทันสมัยวิธีการรับมือกับมลพิษต่างๆเนี่ยมันต้องอาศัยเทคโนโลยีขั้นสูง
GISTDA หรือว่า สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนนะครับเราเป็นหน่วยงานภาครัฐในสังกัดกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยนวัตกรรม หรือชื่อย่อว่าอวนะครับเราเป็นหน่วยงานภาครัฐประเภทเรียกว่าองค์การมหาชน หน่วยงานเรามีหน้าที่ที่จะดูแลนะครับดำเนินการพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศ สำหรับโครงการนี้นะครับ โครงการบริหารจัดการเผาในที่โล่งหรือ Burn Check สำหรับใช้ในการบริหารจัดการการเผาพื้นที่ในที่โล่งหรือเผาพื้นที่เกษตรกรรม GISTDA นะครับเรามีองค์ความรู้ทางด้านเกี่ยวกับข้อมูล ทรัพยากรธรรมชาตินะครับข้อมูลเกี่ยวกับจากภาพถ่ายดาวเทียมจากระบบ GIS เราจะเห็นได้ว่าสภาพการเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรธรรมชาติเป็นอย่างไร กับดินฟ้าอากาศเป็นอย่างไรนะครับเราจะติดตามหมอกควันไฟป่าได้สำหรับความสำเร็จจากโครงการนี้ที่เราคาดหวังนะครับประชาชนนะครับจะไม่ได้รับผลกระทบทางสุขภาพ ถ้าเกิดพื้นที่ป่าถูกเผาน้อยลงนะครับประชาชนมีสุขภาพที่ดี ไม่ได้เกิดผลกระทบจากการเผาพื้นที่ที่โล่งนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นความคาดหวังที่เรามองว่าเป็นผลสำเร็จของโครงการครับ
Burn Check ระบบบริหารการเผาในที่โล่งเครื่องมือในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงอย่างเป็นระบบ ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เพื่อลดปัญหามลพิษทางอากาศจากการเผา สร้างสุขภาวะที่ดีของประชาชนอย่างยั่งยืน